ถ้าเคยสร้างหนี้สินให้เขาใช้ แล้วมีอีกเขาโกรธจะเลิกกัน จะทำยังไงให้ล้างข้อนี้ คุณต้องไปย้ายตัวเองอยู่ในบริบทใหม่ เพราะอะไรภรรยาที่สร้างหนี้สินให้กับผู้ชายอ่ะแล้วตัวเรายังอยู่ในสภาวะของคนที่สร้างหนี้สินบวกกับการเป็นยังคงเป็นผู้พึ่งพาอยู่ บวกกับการยังเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ได้ปฏิวัติตัวเองใหม่อะค่ะเขาจะไม่ใช่แค่โกรธอย่างเดียว สิ่งที่เขาไม่สามารถพูดกับคุณได้มากกว่านี้คืออะไรคะเขารำคาญเขาหงุดหงิดตัวคุณไม่ได้วางบทบาทการเป็นคนรักตัวคุณเป็นเพียงแค่ผู้พึ่งพา มันเลยทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการความเครียดผู้ชายอ่ะพอเรากระตุ้นความเครียดมากๆเราไม่ได้สร้างเสน่ห์และไม่สร้างสิ่งมัดใจอ่ะฮอร์โมนความรักมันไม่เกิดฮอร์โมนความรักไม่เกิดผู้ชายจะเข้าใจไปเองโดยธรรมชาติว่าวันนี้เขาไม่ได้รักคุณเขาเลยขอเลิกกับคุณเวลาคุณไปสร้างหนี้สินให้เขาชดใช้เนี่ยมันไม่ใช่เทคนิคการล้างสมองมันไม่ใช่เทคนิคการล้างภาพเพราะว่าอะไรปัจจุบันเนี่ยหนี้มันยังคงอยู่ใช่ไหมทางแก้ของคุณคือคุณต้องย้ายบริบทของตัวคุณให้ได้ให้อยู่ในสภาวะของการที่คุณต้องรับผิดชอบตัวเองนี่คือประการแรกขั้นพื้นฐานนะแต่ลำดับที่2คือจำไว้นะคะปฏิวัติตัวเองยังไงก็ตามต้องเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราเพราะเสน่ห์เป็นสิ่งที่ผู้ชายขาดจากผู้หญิงไม่ได้